เกิดแล้วหลุ่นเสือนี่เต้าปู้นี่ก็เต้าปู้อ่านี่ก็เต้าปูไม่นี่ก็เต้าปู้เฮ้ยฉันม่งมีแต่ปูอันนี้เต้าแมอันนี้ดิอันนี้ก็เต้าแมอันนี้ใช่แต่หำเต้าปูนี่ก็เต้าแม ไอสะดือบัท่านได้รูดสับเบย์หนึ่งหนึ่งจองโอ้บัท่านในมืนตาฮากกะเกิดเสื้อไม่ได้เสื้อนี่นี่เม่เพลินห่าเสืเอาลูกเจนนี่เขาไปหากลูกไว้โอ้อเสืว่าออกลายแท้ฮึฮึเสว่าออกลายแท้ ໄປເຮັດອຸດຸອີຢູ່ເພີ້ຍ